สวัสดีค่ะ เข้าสู่ อี พี ที่สองกันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ อี พี ที่หนึ่ง น้องๆ คงจะได้รู้จักกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ไปบ้างแล้วนะคะ และสำหรับ อี พี นี้ค่ะ น้ำตาลจะพาทุกคนไปพบกับคณะผู้บริหารคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรากันค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาที่รักทุกท่าน ผมขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสรับการคัดเลือกและเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งนี้นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ก็ขอกล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็คาดหวังว่าตลอดระยะเวลาต่อไปที่เราจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันในรั้วมหาลัยแห่งนี้จะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนักศึกษาที่รักทุกท่านนะครับบางคนก็เข้ามาเรียนในระดับปวช บางคนก็เข้ามาเรียนในระดับปริญญาตรีนะครับหรือระดับอื่นๆที่สูงขึ้นไป นะครับเราก็คาดหวังว่าประสบการณ์ในรั้วมหาลัยแห่งนี้จะเป็นสิ่งที่ประทับใจสำหรับนักศึกษาทุกท่าน จริงๆแล้วการเรียนในมหาวิทยาลัย นะครับก็จะเป็นช่วงชีวิตที่น่าจดจำ ผมในฐานะที่ก็ผ่านเวลาตรงนี้มาก่อนก็ยังจำได้ดีว่าเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่มิอาจลืมเลือนครับแล้วก็เป็นรากฐานที่สำคัญในการที่จะหล่อหลอมพวกเราให้ประสบความสำเร็จในวิชาชีพแล้วก็ชีวิตข้างหน้าต่อไป ก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับว่าเวลาทุกคนมีเท่ากันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงเวลาผ่านไปแล้วก็ไม่มีใครเอาคืนมาได้ ฉะนั้นเวลาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็อยากให้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ วิชาการ หลักการเรียนการสอนทักษะองค์ความรู้ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะได้อยากจะได้รู้อยากจะได้เรียนเพื่อที่จะเป็นรากฐานในการไปประกอบวิชาชีพของตัวเองในอนาคตแต่นอกเหนือจากนั้นการอยู่ในสังคมการทำงานร่วมกับผู้อื่นการปรับตัวเข้ากับกฎระเบียบใหม่ๆสภาพแวดล้อมใหม่ๆผมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะฝากพวกเราไว้ว่าเราเจอสิ่งใหม่สิ่งที่แตกต่างทุกวันนะครับแม้ว่าเราจะมาเรียนในที่นี้แห่งนี้เราเข้ามาในเทอมนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งใหม่ๆของพวกเราต้องใส่แมสนะครับต้องเรียนออนไลน์ต้องมีเรื่องของโควิดผมก็เชื่อว่าเวลาผ่านไปสิ่งเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนไปแม้ว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปมันก็จะทำให้พวกเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปเช่นกันฉะนั้นต้องฝากไว้นะครับว่าการเปลี่ยนตัวการปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะเราอยู่ในโลกของเทคโนโลยีเราเรียนในสาขาเทคโนโลยีเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาบางเทคโนโลยีก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปหายไปมีสิ่งใหม่มาทดแทนฉะนั้นการปรับตัวของพวกเราเป็นสิ่งสำคัญนะครับนอกจากนั้นก็ขอให้ระลึกถึง นะครับ การเป็นบุคลากรที่สำคัญของสังคมเมื่อจบออกไปแล้วนะครับ อยู่ที่นี่เราก็จะสอนให้ท่านได้รู้ในการที่จะเข้าสังคม มีหลักการวิชาการและที่สำคัญที่สุดการทำงานร่วมกัน และการนึกถึงสังคมนะครับ เราเชื่อว่าในคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มีนักศึกษาที่จบออกไปหลายรุ่น มีศิษย์เก่าที่เข้มแข็งนะครับ มีคณาจารย์ที่พร้อมจะหล่อหลอมพวกเรา ก็ฝากไว้สุดท้ายนะครับว่าพวกเราได้มีโอกาสเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันที่นี่ จงใช้เวลาทุกนาทีที่ผ่านไปให้คุ้มค่า และฝากความหวังไว้ว่าทุกท่านจะได้ประสบความสำเร็จทั้งในแง่ของการเรียน การใช้ชีวิตนะครับ และสิ่งที่คาดหวังจากรั้วมหาลัยแห่งนี้นะครับ ขอกล่าวต้อนรับทุกท่านอีกครั้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์พลกิจจริยตันติเวช ในนามของฝ่ายวิชาการและวิจัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ก็ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับนักเรียนนักศึกษาทุกคนที่เข้ามาในคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลของเรานะครับ ก็ในการเรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในระดับปวช ในระดับปริญญาตรีหรือในระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ย ต้องใช้ความมุมานะความอุตสาหะเป็นอย่างมาก นะฮะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสำเร็จการศึกษาตามที่ตั้งใจไว้เนี่ย ทุกคนต้องมีความ เอาจริง เอาจริงเอาจังนะครับ และต้องรู้ สิ่งต่างๆ ที่เป็นกฎระเบียบหรือเงื่อนไขที่จะทำให้เราเนี่ยสำเร็จการศึกษา งานในฝ่ายวิชาการและวิจัยเนี่ยมันมีงาน หลายๆงานด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นงานทะเบียน งานหลักสูตร งาน ประกันคุณภาพการศึกษา หรืองานอื่นๆนะที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาเนี่ยนักศึกษาต้องสามารถ เข้าใจนะครับ แล้วก็หาความรู้เพื่อที่จะ สนับสนุนให้นักศึกษาเนี่ย สำเร็จการศึกษาไปได้ด้วยดี สุดท้ายก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จ ตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการในการเรียน เป็นคนดีของสังคม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ น้องๆนักศึกษา ที่เข้ามาใหม่ทุกท่านนะครับ นักศึกษาใหม่ที่เข้ามาศึกษาในรั้วของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร คณะวิศวะแห่งนี้นะครับผมมีความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทุกคนได้ ฝ่าฟันการสอบเข้ามาจนได้นะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพงษ์พันธุนะครับตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายบริหารคณะวิศวะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ขอกล่าวต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับที่มีโอกาสเข้ามาศึกษาณสถาบันแห่งนี้นะครับ ขอให้น้องๆทุกคนนะครับหรือนักศึกษาใหม่ทุกคนเนี่ยจงภูมิใจนะครับที่ได้มาเป็นศิษย์ปัจจุบันและ อนาคต กำลังจะได้เป็นศิษย์เก่านะครับ ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าสถาบันแห่งนี้นะครับจะสามารถมอบความรู้ความเข้าใจทางด้านการเรียนการศึกษาการใช้ชีวิตนะครับประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับไปเป็นอย่างดีนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับนักศึกษาใหม่ทุกท่านก็ขอให้ทุ่มเทกายใจและเวลาต่างๆที่เข้ามาเรียนในสถาบันแห่งนี้ให้ดีนะครับพร้อมที่จะรับความรู้ที่เราจะมาเรียนกันที่นี่ นะครับและขอให้ระลึกถึงสถานศึกษาที่ตัวเองจบมานะครับรู้จักหน้าที่ของตนเองนะครับรู้จักตอบแทนบุญคุณบิดามารดา นะครับผมเชื่อว่านักศึกษา ที่จบจากสถาบันแห่งนี้จะพร้อมไปด้วยบุคคลเป็นบุคคลที่มีความรู้คุณธรรมจริยธรรมอย่างเต็มเปี่ยม แล้วก็มีความพร้อมในการที่จะไปปฏิบัติงานต่อไป ท้ายนี้นะครับผมขออวยพรให้นักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ แล้วก็ นักเรียนทุกคนนะครับประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งในด้านการเรียนการศึกษานะครับแล้วก็ในด้านความสัมพันธ์ทางสังคม มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง และขอให้ทุกคนมีความสามัคคี ซื่อสัตย์ในการเรียน และเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปและขอให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์กรพวงนาค ในนามของรองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา ขอแสดงความยินดีและกล่าวต้อนรับต่อนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับ ในการเข้ามาศึกษาในรั้วของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เราหวังอย่างยิ่งว่านักศึกษาจะได้ทั้งความรู้และประสบการณ์ในหลายๆด้าน ในระหว่างการศึกษาเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ และก็ขอร่วมเป็นหนึ่งในกำลังใจในการ เฝ้าดูนักศึกษาและก็ให้ความช่วยเหลือเพื่อนักศึกษาไปสู่เป้าหมายสุดท้ายในการศึกษาในสถานที่แห่งนี้นะครับ หวังว่าเราจะพบกันอีกทีในวันที่สำเร็จของนักศึกษาทุกคนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกคน กับผม นายสุทธิพงษ์จำนวนรัตน์ รองคณบดีฝ่าย กิจการนักศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่นักศึกษา ทุกคนได้เข้ามาศึกษา ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ งานกิจการนักศึกษาเป็นหน่วยงาน สนับสนุนการศึกษา กิจกรรม รวมทั้ง การใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย โดยจะมีรายละเอียด ของงานต่างๆที่หัวหน้างานจะมาชี้แจงในลำดับต่อไป ทั้งนี้ ในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขอให้นักศึกษา ทุกคน ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ของมหาวิทยาลัยโดยเคร่งครัด และขอให้นักศึกษา ทุกคน ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา ตามความตั้งใจของนักศึกษาต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆนักศึกษาใหม่ที่รักทุกท่านครับผมบัณฑิตปรักษาครับนายกสมาคมนักเรียนเก่าช่างกลพระนครเหนือวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นตัวแทนศิษย์เก่าทุกคนในการมากล่าวต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่ในวันนี้ครับ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับอาจจะคอยเอ่อเคยทราบประวัติของสถานศึกษาแห่งนี้มาบ้างแล้วบางท่านก็ยังไม่ทราบผมจึงอยากใช้โอกาสนี้นะครับในการแนะนำเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสถานศึกษาของคณะวิศวกรรมศาสตร์แห่งนี้นะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับในช่วงเริ่มต้นนั้น สถาบันแห่งนี้เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับในนามโรงเรียนช่างกลพระนครเหนือ จากนั้น ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับเราได้เปลี่ยนชื่อเป็น วิทยาลัย วิทยาลัยช่างกลพระนครเหนือนะจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเราก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาวิทยาเขตพระนครเหนือ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกครั้งครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้ทรงพระราชทานนามสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ให้กับวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาทั้งเก้าแห่งในขณะนั้นนะครับ เราก็เลยใช้ชื่อว่าสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตพระนครเหนือ จนกระทั่งต่อมาครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเราได้เป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์มทรพระนครนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเวลาผ่านมากี่ปีนะครับ คำว่าพระนครเหนืออยู่คู่กับสถานศึกษาแห่งนี้มาโดยตลอดนะครับ นิกเนมฉายาหรือชื่อเล่นของเราก็คือเฟืองเหนือนะครับ สีประจำสถาบันของเราคือสีเลือดหมูขาวนะครับ เพลงประจำสถาบันคือเพลงมิ่งขวัญเฟืองเหนือ เพราะฉะนั้นถึงนาทีนี้เนี่ย สามารถพูดอย่างเป็นทางการนะครับว่าขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ครอบครัวเฟืองเหนือ นะครับ หลังจากวันนี้ไปน้องๆทุกคนสามารถเรียกตัวเองได้นะครับว่าเป็นลูกเฟืองเหนือเป็นชาวเฟืองเหนือนะครับ แต่ขอความร่วมมือนิดนึงก็คือว่าขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยรักษานะครับเกียรติภูมิของคำคำว่า เฟืองเหนือนี้นะครับให้เหมือนกับที่พี่ๆได้ทำแล้วก็สืบเนื่องต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ปรัชญาหนึ่งนะครับของ คณะวิศวกรรมศาสตร์ของมทรพระนครของเราเนี่ยก็คือการสร้างบัณฑิตนักปฏิบัตินะครับ ดังนั้นถ้าเรา ดูจากรากฐานเดิมทางวิชาการทางหลักสูตรของ พระนครเหนือเราที่มีมาเนี่ย จะค่อนข้างสอดคล้องและต่อยอดกันได้อย่างดีนะครับ เนื่องจากว่าสาขา หรือศาสตร์ทางวิศวกรรมศาสตร์นั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทดลองปฏิบัตินะครับปฏิบัติจนช่ำชองแล้วก็กลายเป็นตำราการทฤษฎีนะครับ เพราะฉะนั้นพระนครเหนือเรานั้น เกือบหกสิบสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้สะสมความรู้และก็หลักสูตรในการเรียนการสอนในสาขา วิชาวิศวกรรมศาสตร์มานานเพราะฉะนั้น ขอให้น้องๆทุกคนมั่นใจได้เลยครับว่าด้วยหลักสูตรของมทรพระนครคณะวิศวกรรมนี้จะทำให้น้องๆจบออกไปเป็นวิศวกรที่ดีได้อย่างแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ พี่มีข้อแนะนำนะครับว่าในการเรียนที่นี่สี่ปีเนี่ยอยากให้น้องๆเนี่ยสนใจกับวิชาปฏิบัติให้มากนะครับเพราะว่านอกจากถ้าน้องเก่งงานปฏิบัติแล้วเนี่ย เมื่อจบออกไปน้องจะเป็นวิศวกรที่แตกต่างนะครับแล้วก็สามารถเป็นวิศวกรที่ดีได้นะนอกจากนั้นการตั้งใจเรียนในวิชาปฏิบัตินั้น จะทำให้น้องมีผลการเรียนที่ดีนะครับเพราะว่า วิชาปฏิบัติแต่ละวิชาเนี่ยหน่วยกิตจะค่อนข้างเยอะนะครับมันจะส่งผลถึงคะแนนเกรดเฉลี่ยของน้องอยู่ด้วยในอนาคตนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือว่า ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ตลอดสี่ปีนี้อย่างมีความสุขสดใสร่าเริงสมวัยนะครับ เรื่องมิตรภาพความสัมพันธ์ในหมู่เพื่อนฝูงพี่น้องถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีนะครับในการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตนะครับถ้าเรามีความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยชีวิตเราจะง่ายขึ้น อีกอย่างนึงก็คือเรื่อง กฎระเบียบวินัยกติกานะครับ การภายใต้ กฎกติการะเบียบไม่ใช่เรื่องเสียฟอร์มนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่จะบอกว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถนะครับในการอยู่ภายใต้กติกาในการร่วมอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้น้องทุกคนเนี่ยตระหนักและให้ความสำคัญในเรื่องของการเคารพกติกาตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าน้องทุกคนนะครับจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ถ้าสถานการณ์ไวรัสโคโรนาดีขึ้นเนี่ย เราคงจะได้มีโอกาสได้เจอกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ